เขาอยู่กับกูเนี่ยเขารู้ดี ว่ากูเป็นยังไง เขาเอาเงินมาทานกูกูก็ทานออก ถ้ากูก็เก็บเงินไว้ก็หาว่ากูมีเงินพระมีเงินอีกแล้ว ฮะ
ดูที่นอนหลวงตาดิ
มึงอย่าไปดูกูเลยกูก็นอนของกูอย่างนี้กูนอนห้องเก็บของด้วย ฮะ
โอ้โห
ดีนะเมื่อก่อนเนี่ยกูอยู่อยู่แค่ไม้ไผ่มุงหญ้า ห้องน้ำก็ไม่มีก็เพราะญาติโยมมาไงถึงได้สร้างถ้าไม่มาพวกมึงมาจะไม่ที่นั่งเหรอ เมื่อก่อนกูก็อยู่แค่ไม้ไผ่ เอาผ้าเหลืองเนี่ยเป็นเป็นข้างฝา ฮะ
ผิวสวยด้วยสมัยก่อน <laughs> ผิวผิวสวย
จริงไหมล่ะ
ไม่ใช่ดำธรรมดา
ทำไมอ่ะใช่ไหมผ้าสิ้นคิดเนี่ยอ่ะกูไม่ได้ตั้งเองด้วยครูบาอาจารย์ด่าว่ากูปัญญาอ่อนกูสิ้นคิด กูเลยว่าเออก็ดีนะสิ้นคิดกูว่าอย่างเงี้ย กูก็เลยเป็นพระสิ้นคิดมาแต่วันนั้น ใช่ไหมเพราะเขาด่ากูว่าสิ้นคิดครูบาอาจารย์ สิ้นคิดปัญญาอ่อนเออเลอเมื่อก่อนกูไม่พูดไง อ่ากูไม่พูดมาหลายปีนะกูไปอยู่คนเดียวในป่าเนี่ยกูไม่สนใจใครด้วย